ค่าไตผมมันตกลงไปเยอะเลยเหลือ19มาเจอไอ้ตัวเนี้ยอูมิอะไรเนี้ยลองสั่งมากล่องหนึ่งหลังจากไปตรวจค่าเลือดไอ้ค่า
อูมิ
GFR มันเพิ่มอะไร
จาก 19 เพิ่มมาเป็น 22 ครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาพบกับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Gel Plus อีกท่านหนึ่งนะครับครับวันนี้พบกับคุณพ่อชาญชัยนะครับ เดี๋ยวมารู้เรื่องราวของท่านนะครับ ว่าท่านจะมีสุขภาพดีได้ยังไงนะครับ
ผมชื่อชาญชัยนะครับเป็นพนักงานแบงค์นะครับผมก็ปัจจุบันนี้อายุ75 ปีแล้ว
ครับ
เกษียณมาก็15 ปีอะ
15 ปีแล้วนะ
15ก่อนหน้าที่ผมจะทราบว่าค่าไตไม่ดีเนี่ยผมไปเจาะเลือดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปี 65 ครับ
ครับ
ไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลค่าไตผมมันตกลงไปเยอะเลย
เป็นไตระยะ 4 เราไม่รู้เรื่องโรคไตเลย
เป็นไตระยะ เรื่องระบบ โรคต้องดูค่าไอตัว BUN ค่า CR ค่า GFR อะไรเนี่ยนะครับ
คือเราไม่รู้จักมาก่อนเลย
ไม่รู้ตอนนี้ก็พอได้กลับมาก็ มาเปิดไออินเทอร์เน็ตดูว่าเปิดแล้วโอ้ค่าไตเรามันตกลงไปเยอะขนาดนี้มันแล้วอายุระยะ4 เหลือ19 เหลือ 19
ตอนนั้นเหลือ 19 หมายความว่าจาก 100% ไตเสื่อมจนเหลือ 19เท่านั้นเอง
ครับผมก็ นั่งคิดได้เป็นทำเงินก็ตอนนั้นเริ่มคุมอาหารแล้ว
ครับ
คุมอาหารน้ำหนักก็ ลงรูดเลยเริ่มลงแล้ว
คืออ๋ออันนี้ตอนนี้คือน้ำหนักลงมาเยอะเลย
เดิมผม 59พอทราบว่าจากเป็นโรคไตแล้วนี่
โรคไต
ก็คุมอาหารเลยเพราะคุยกับนักกำหนดอาหารที่โรงพยาบาลก็ต้องคุมมันต้องกินในปริมาณอาหารมันก็เริ่มน้ำหนักลงวันละกิโลลงไปลง
ครับ ครับ ลงเพราะอะไรโอ
ก็ลอง้คุยกับภรรยาดูว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรเป็นตัวช่วยเพราะว่าหมอก็บอกว่าเรื่องไอ้ทานในพวกสมุนไพรพวกยาอาหารเสริมนี้ไม่ควรทานนะแต่ผมก็เปิดดูเยอะนะจนกระทั่งมาเจอไอ้ตัวเนี้ยอูมิอะไรเนี้ยครับผม
ไม่ได้ ครับ อูมิ นานไหมครับกว่าจะมั่นใจ พอเรามีคำข้อห้ามว่าสมุนไพรไม่ดีกับพวกโรคป่วยโรคไต
อ๋อนี่ก็ ถ้าดูนี่ก็หลายเดือนอยู่นะครับ
ก็คือติดตามดูข้อมูลจากทางผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ
ครับก็ติดตามอยู่แล้วก็ ศึกษาดูว่ามันจริงหรือเปล่าผมก็กลัวเหมือนกันกลัว
โอ้กลัวโดนหลอก <laughs> กลัวโดน
เพราะว่าตอนผมสั่งวันที่แรกผมก็ยังถามอยู่นะครับว่ามันได้ผลจริงไหมอะไรจริงไหมเนี่ยนะครับ
อืม
ผมยังไม่มั่นใจ ก็เลยลองสั่งมากล่องหนึ่งแต่แรกทานซองเดียว
อืม ครับ
เพราะเรายังไม่เคยทานก็ทานตอน 10 โมง
อยากทดลองก่อนว่ามันปลอดภัยไหม
ครับ10 โมงแล้วตอนหลังมันก็ไปเปิดดูเลยเอ๊ะมันเขาทานกัน2 ซอง2 ซอง
ใช่เพราะว่าจริงๆไตระยะ4ต้องกิน2ซองไม่งั้นเดี๋ยวมันตัวสารอาหารมันไม่พอ
ครับ ครับผมก็เลย
ข
2 ซองก็ไปทาน 2 ซอง
อ 2 ซอง
มันก็ดีนะรสชาติมันก็
กินง่าย
มันเหมือนแอปเปิลนะกินผมว่าแรกผมนึกว่ามันกินลำบากนะ
ใช่ใช่ บางทีเขาต้องนึกว่ากินแล้วขม
ครับ
กินแล้วเหมือนยามันแบบกลืนลำบากแต่นี้คือกินง่าย
อ่ะ นะกินง่ายครับหลังจากไปตรวจค่าเลือดแล้วว่าอย่างที่บอกนะฮะว่ามันลดลงมันเพิ่มไอ้ค่า GFR มันเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยอะไร
จาก 19 เพิ่มมาเป็น 22.93 ด้วยเกือบ
ครับ
23 เลยตอนนั้น
ก็เพิ่มขึ้นมาก็เอ๊ะก็ยังบอกเราเอ๊ะมันได้ผล
มันได้ผลคืออย่างน้อยกินแล้วมันไม่ร่วงลงไปอีก
ครับผม
เห็นว่าตัว GFR ที่ขึ้นมาตั้ง 3% แต่ว่าตัว BUN เนี่ยลดลงเยอะเลยนะครับ
ครับนี่ผมซื้อ
3 เดือน
ผมเริ่มทานเนี่ย20 กันยาจำได้เนี่ย
20 กันยานะครับ
สิงหากันยาเดือนเดียว
เดือนเดียว
เดือนเดียว เดือนเดียว
BUN ลดจาก 42 เป็น 25
แล้ว45.9
หมอชมเลยไหมฮะแบบ
นักกำหนดอาหารที่แรกเขาบอกลุงไปทานอะไรมาหรือเปล่าไอ้แล้ว
ครับ อ๋อ มีอะไรพิเศษหรือเปล่า
<laughs> ผมก็ไม่กล้าบอก <laughs> จะบอกว่าเราก็คุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย
อ๋อครับ เพราะว่านักกำหนดอาหารรู้สึกว่าทำไมได้ผลลัพธ์เร็วกว่าคนทั่วไปใช่ไหมครับ
ครับผมฮะแล้วก็หมอบอกลุง ก็ค่าไตไปดีขึ้นนะลุงก็คุมอาหารต่อแต่
ครับทำแบบนี้ดีต่อเพราะว่าจะได้ห่างจากการฟอก
ครับผม
เพราะว่าถ้าจริงๆ BUN สูงกว่านี้แล้วก็
ครับ
GFR สูงต่ำกว่า 15 เนี่ยระยะ 5 ต้องฟอกใช่ไหมครับ
ครับผมแต่ตัวผมมันไม่มีบวมเลยนะ
ครับ
ผมคุมเรื่องน้ำเรื่องอะไรเพราะว่าผม
อืม
บางทีผมตวงเรื่องปัสสาวะเองอะไรเองทำเอามาตวงชั่งวัดแล้วว่าออกมาเท่าไหร่ก็ทานน้ำแล้วบวกไปอีก500 มิลลิลิตรอะไรเนี่ยนะ
โอ้ ครับ นี่ตามหลักวิชาการเลยครับ
<laughs> ตอนนี้ก็กินอยู่ประมาณพูดง่ายก็6 4 4ก็2 ลิตรกว่า
<laughs> นั่นแปลว่าตอนนี้ก็ทานมาเรื่อยๆ ตอนนี้ทานมากี่เดือนได้แล้ว
ก็นี่แหละตั้ง20 กันยาเริ่มวันแรกเลย
กันยานี่ก็
จะเป็น
เกือบปีแล้วนะครับเกือบปีแล้ว
นี่กันยาเนี่ย
แล้วก็ BUN ตอนนี้เดือนมีนาเหลือ
ได้
22 เอง
22แล้วเดี๋ยวเนี่ยจะตรวจอีกครั้งวันที่4 มิถุนา
โอ้เดี๋ยวต้องมาดูผลเลือดอีกนะครับลูกๆตอนแรกเขาต่อต้านไหมอุ้ยคุณพ่อไปหาอะไรในเน็ตอ่ะ
ลูกสาว ตอนแรกก็บอกว่ามันจะได้ผลได้อะไรหรือเปล่าเนี่ยบอกก็ลองดูลูกเพราะว่า
ครับ
มันพอก็ดูแล้วอ่ะมันมีรีวิวมีจากคนที่ของ
มีคุณหมอครับน่าเชื่อถือใช่ไหมครับ
ตัง แล้วตอนหลังนี่ผมมาเจอรีวิวอีกทีที่ว่าไปเข้ากับโรงพยาบาลของอะไรเนี่ย
ครับ ใช่ใช่สมิติเวชครับ
ผมก็เลยโอ้นะว่า
ครับ
ก็มั่นใจ
โอเคต้องขอบคุณคุณพ่อเหมือนกันนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
นะครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับอูมิทานง่าย
ครับ
ฉีกทานได้สะดวก ครับ รสชาติเหมือนแอปเปิลดีครับอูมิ